สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์อุบลราชธานี โอ้ เสียงบุกี้อาจจะดังหน่อยเนาะ วันนี้ อยู่กับเจ้า sumitomo sh สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า เอฟ หก นี่คล้ายๆกันแหละครับ ไม่เกินกันแน่นอน กับปุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับคันนี้ วันนี้เร่งดินทรายครับ กับเจ้า sumitomo ครับ เหลืองข้าวมิ้น เป็นรถที่ถือว่า มีความประหยัดนะครับ ประหยัดเชื้อเพลิง น่าจะ เอ่อ กว่ารุ่นอื่น น่าจะประหยัดกว่ารุ่นอื่นแน่นอนครับคันนี้ พอใช้เครื่องยนต์ของ อี ซูซุ นะครับ ถึงได้ความประหยัดของเข้ามา เป็นรถที่ถือว่ากำลัง ได้รับความนิยมนะ ได้รับความนิยม ขึ้นมาของ เอ่อ เมืองไทยนี่ อาจจะมีคนเริ่มเอามาใช้บ้างครับ แถวโซนภาคอีสานนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ มีเยอะเหมือนกันนะครับ สองทีมงานจตุพรนะครับคันนี้ ทีมงานเสี่ยเอ็มนะครับ วันนี้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหน่อยนะ โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ วันนี้ไม่มีรถดำมาวิ่งเป็นเพื่อนเลย อยู่กับงานขุดสระลึกห้าเมตรครับ ตอนนี้ขุดทำขอบสระก่อน ว่าจะเอาดินออกค่อนข้างเยอะนะฮะ คิวดินนี่เยอะพอสมควรนะ ตรงนี้ โอ้ แถวนี้น้ำดี ขุดแป๊บเดียวเจอน้ำแล้ว เอาให้อยู่แล้วกันนะ ขุดแป๊บเดียวก็เจอน้ำแล้วนะ ชั่วโมงบินไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้ เยอะจัด ถือว่าฟาดเงินล้านมาแล้วเออ ฟาดเงินล้านมาหลายครั้งแล้ว เฉลี่ยแมคโครนี่ถ้าสองร้อยนี่ต้องระดับล้านขึ้นนะรายได้นี่ โอ้ บุกี้นี่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร เครื่องยนต์สี่สูบคอมเทอร์โบ ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ บุกี้ห้าฟันติดปีกนะครับ แกน่าจะมีบุกี้สองอันอยู่บ้านครับคิดว่านะ น่าจะมีสองอันบุกี้ ปูมานี่เสริมแผ่นเหล็กหนาพิเศษสามแผ่นนะ โอ้ดิคอดิน เมื่อเช้านี้ไปเล่นตมมา ไม่ได้ไปถ่ายห่างหายกันไปนานหน่อยครับกับทีมงานเสี่ยเอ็ม ทีมงานจตุพร แวะไปแวะมาได้ ช่วงนี้ก็ยังติดงานอยู่ครับ ยังมีงานไถ ไถปั่นนาอยู่นะช่วงนี้ ก็เพิ่งจะ นี่มีรอยป่าแล้ว sumitomo เป็นรอยป่าที่อาร์ม บูมอาร์มนี่มีรอยป่าแล้วโอ้แมงมีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวันนี้นี่ร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน ตอนกลับ ตอนกลับนี่เราจะหาทางกลับใหม่ไม่ได้ครับเราล้างรถมาใหม่ อันนี้น่าจะชั้นแรกเนาะ น่าชั้นแรกครับนี่เป็นสระโครงการน่าจะโครงการ ไม่ใช่โคกหนองนานะครับอยู่ตรงนี้ เป็นสระโครงการต่างหากนะ โครงการอะไรลืมเลยโอ้ ลืมเร็วจัง แต่ไม่แต่ว่าไม่ใช่โคกหนองนา เขาลืมมาโอ้ ถามแกอยู่ แกคุยกันอยู่ ตัวแทนจำหน่ายนี่ก็รีดเวย์เลยนะครับรีดเวย์เชลวี่ประเทศไทยจำกัด รีดเวย์เชฟวี่แมนซินานี่ครับแมนซินารี โอ้ ดูกว่าจะเสร็จนะ ห้าไร่นะครับนี่ โอ้เยอะจัดครับ กว่าจะ สามรถนั่นเสร็จนี่ก็เยอะนะ โอ้สันบุงกีละ ดินติดเยอะครับดินเหนียวเมื่อเช้า ถ้าเจอน้ำนี่ออกแน่ ไม่เจอน้ำนี่ไม่ออก โอ้ ว่าธรรมดาแกฝีมือดี คนทำดีแล้วงานเยอะนะครับ เดี๋ยวไปลงบ่อที่วารินนะครับโอ้น่าดูมาก นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู รอติดตามเลย กดแจ้งเตือนไว้รอเลย ลงบ่อที่วารินนี่สุดจัดนะครับ ไปเอ่อลงลอก หน้าบ่อครับ ลงลอกหน้าบ่อดิน ไอ้หน้าหน้าก้นก้นบ่อก้นสระนะพูดง่ายๆก้นสระเลย สระอ่า โครงการหมู่บ้าน นะ สระโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่ แหมอยู่นั่นน่าจะมันนะพูดตรงๆว่ามันเลย ครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วก็จะกลับบ้านนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวจะพาไปลงดูที่วารินตรงนี้จะมาถ่ายอยู่ ใกล้เสร็จก่อน เดี๋ยวพามาดู มาถ่ายตรงนี้น่าจะมาอีกสักสองครั้งได้ไหม น่าจะไม่มากกว่า <laughs> น่าจะไม่นะ ครับก็สวัสดีครับ